สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดถุงหรือกล่องนะ Mystery Box <coughs> ให้ดูสักกล่องหนึ่งพอดีผมซื้อได้มาสองกล่อง ซื้อได้ซื้อมาสองถุงนั่นแหละ โอ้แย่งกันซื้อกว่าจะได้ตายเลยอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นตอนการเข้ามาหน้านี้ก่อน หน้า Binance เอ็น เอฟ ที เนี่ย สุดเลย สมมุติเราเล่นในมือถือเนี่ยครับ มาหน้าแรกเสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาที่มอ มอ <coughs> มอเราก็เลื่อนหาคำว่าคำถามที่พบบ่อย แล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือ ศูนย์ช่วยเหลือ จริงๆ ถ้าเรารีบเราก็กดพิมพ์ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะ แต่จริงๆมาอยู่ข้างล่างนี่ เลื่อนมาจะเจอเลยนี่ เห็นไหม เอ็น เอฟ ที Box เนี่ย เอ็น เอฟ ที Box เสร็จแล้ว เราก็คลิก คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ขอคำ ขอคำแนะนำเข้ามาดูหน่อย <coughs> อ่า สมมติคนที่สงสัยว่ามันคืออะไรก็อ่านได้นะครับ อ่านรายละเอียดได้เลย แต่ถ้าเกิด แต่ผมไม่อ่าน ผมรีบ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าตรงนี้ เข้าตรง looking to get started with เอ็น เอฟ ที อ่า เสร็จแล้วหน้าเริ่มต้นก็จะเป็นตัวนี้ ทีนี้ของที่เราซื้อไว้อะ มันก็จะอยู่ในประวัติ ประวัติการซื้อ อ่า ประวัติการซื้อ แล้วก็ Mystery Box อ่า มีสองอัน ทีนี้เราก็จะมาเข้ามาดูตัวนี้หน่อยว่า เขาขายกันเท่าไหร่ อันนี้เอาเฉพาะถุงที่เราประมูลได้นะ ว่ามันขายกันเท่าไหร่ แล้วกลับไปหน้าแรก <coughs> อ่า ตัวบนเนี้ย ตัวบนเนี้ย อ่า จริงๆมันจะมีเปิดขายวันที่ สิบเก้า เดือนเจ็ดนี้นะครับ สิบสอง พี เอ็ม ก็น่าจะประมาณ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู เนี่ย ก็ เตรียมตังรอไว้ได้เลยเนี่ย พอเราเข้ามาดูแล้วมันก็จะมีเวลาวันเวลา วันเวลาครับถอยหลังให้ คุณก็เข้ามาซื้อตอนนี้ตัวนี้ อ่า นาคาร่าฮีโร่ เขาจะขายในราคากล่องละ ยี่สิบเก้า บี ยู เอส ดี นะครับ จำนวนที่เขาขายเนี่ย สามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ กล่อง ก็ใครสนใจ ก็เข้ามาดูได้ เข้ามาลงทุนได้ มัน มันเป็น non fungible token นะครับ มันก็จะมีจำกัด เป็นสิ่งที่มีจำกัด เนี่ย ผู้ใช้ทุกรายสามารถซื้อได้สูงสุด ยี่สิบบล็อก ก็น่าซื้อได้สูงสุด ยี่สิบ กล่อง โอเค กลับไปที่ของเรากันดีกว่า <coughs> เสร็จแล้ว เรามาที่ตรงนี้ แล้วก็เข้าที่ Marketplace อันนี้ก็จะเป็นงาน เอ็น เอฟ ที ที่เขาทำขึ้นมาบน อ่า Exchange ของ Binance นะครับ ทีนี้เราจะหากล่องของเรา อ่า ตัวนี้ all category เรามาหาตรง Mystery Box เสร็จแล้วพวกนี้ก็จะเป็นกล่อง กล่องที่เขาเคยเปิดขายเปิดประมูลมาก่อนเห็นไหม บางคนเขาเก็บกล่องไว้ เอากล่องมาขายมาทำกำไร <coughs> เอากล่องมาทำกำไร บางคนก็เปิดแล้วก็มาขายทำกำไรอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม อย่างตัวนี้ ตัวนี้ตอนราคามันเปิดให้แย่งกันซื้อ มันขายที่ สิบ บี ยู เอส ดี นะครับ แต่พอเขามาลงขายเขาจะทำกำไรนิดหน่อย ก็ขายที่ ยี่สิบเอ็ด ขายที่ ยี่สิบ อ่า นี่ขายที่ สิบเจ็ดจุดเก้า อยากออกไวหน่อย ก็ขายถูกหน่อย ก็มีพวกของแรของอะไร เราก็มาดูข้างในมัน <coughs> ข้างในมันก็จะมีของแร นี่เราเลื่อนลงมา จะเห็นของแร ของแรก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โอกาสที่เปิดได้น้อย เห็นไหม ไล่ไล่ลงไป ไล่ลงไป ไล่ลงไป อ่า ทีนี้เราก็มาค้นหาชื่อดูก็ได้ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเท่าไหร่ มันเท่าไหร่ เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองค้นหาตัวแรกให้ดูก็ได้ เอาวะ อ่า เราก็มา เรากดที่กล่องนะครับ มันจะได้ไม่ค้นหามั่ว เพราะนี่อยู่ใน Mystery Box เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ A A I พิมพ์สั้นๆก็น่าเจอแล้ว อ่า เห็นไหม <coughs> อันนี้มันจะเป็นลงท้ายด้วย common ก็จะเป็นธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ถ้าเราจะหาตรงๆมาเลย ตัวแพงๆเนี่ย อ่านี่ผมเข้าโดยตรงเลยเห็นไหม โอ้โห สี่ร้อยสิบสี่ บี ยู เอส ดี ก็ประมาณ หมื่นสามนะเนี่ย หมื่นสี่ โอ้อันนี้รอไปสองพันสอง เจ็ดหมื่น คือราคานี้มันก็ผมก็ไม่รู้มันเบอร์ไปนะ โอ้อันนี้ก็ <coughs> คือผมไม่รู้มันจะขายออกกันหรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้ สองจุดสอง บี สองจุดสอง บี เอ็น บี โอ้ ขายเป็น บี เอ็น บี ก็ได้นี่หว่า โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่า บี ยู เอส ดี โอ้ย เอาเรื่องว่ะ เออเออมามามา โอเค ไม่สาธยายเยอะแล้ว เรามาเปิดกันดีกว่า ตอนเปิดเนี่ย เราไม่ได้ของอ่ะ มันอาจจะอยู่ในประวัติการซื้อขายก็จริง แต่ <coughs> เราจะเปิดไม่ได้นะ ตอนแรกผมก็ไปหลงหลงไปผิดที่ เวลาเปิดจริงเราต้องมาที่รูปคนนี่ เสร็จแล้วก็มาที่ศูนย์ผู้ใช้ อ่า เห็นไหม สินทรัพย์ของเรามีอะไรบ้าง นี่เข้ามาตรงนี้สามารถเปิดได้ แต่ทีนี้ก็จะมีจุดๆๆขึ้นมา ตรงนี้ผมไปถามคนในกลุ่มมา เขาบอกว่า this เอ็น เอฟ ที ก็คือ เอาไปขายนะ อันนี้คือการเอาไปขาย ถ้าเรากดตรงนี้จะเป็นการวางขาย แต่ทีนี้ผมยังไม่ขาย ผมจะเปิดก่อน เปิดก่อนกล่องนึง เสร็จแล้ว ถ้าเราจะเปิดเราก็คลิกที่ รูปกล่องปึ๊บ อ่า ขึ้นมาแล้ว <coughs> เห็นปะ จำนวนที่เหลือผมมีสองอัน แล้วก็ list เอ็น เอฟ ที ก็คือเราเอาขึ้นไปขาย ไปวางขาย ทีนี้ผมอยากจะลุ้น ผม ผมได้มาสองอัน อยากจะลุ้นสักอันนึง มาลองลุ้นกันดีกว่า อ่ะ เอาไงเดี๋ยว พูดพร่ำทำเพลงปะ <coughs> อ่า เปิดมาก็แล้วแต่ดวงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้แรหรือเปล่า ถ้าแรนี่เราก็ได้กำไร หลายเท่านะ เข้าใจปะทีเผลอ เปิดทีเผลอไป เปิดหนึ่งทีเผลอ อ้าย อุ้ย โอ้ ได้คอมมอน ดูดิ <laughs> เหี้ย ได้คอมมอน อ่ะ กลับไปที่ collection collection ของฉัน อ้าว ไปไหนแล้ววะ โอ้โห คอมมอนราคาเท่าไหร่เนี่ย เจ้า แม่ง <laughs> โอ้โห ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีดวงนี้เลย ก็ แต่จริงๆแล้วถ้าเราได้มาสองอันเนี่ย เราเปิดสักอันหนึ่งสมมุติไอ้ตัวเนี้ยมันขายได้สิบ ยี่สิบ บี ยู เอส ดี ใช่ไหม เราก็เหมือน เอ่อ เหมือนเท่าทุนนะ แต่ได้กำไรคือเราเปิด อ่ะ เรามาดูตัว Common ดีกว่า Square Common เราไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้โห อยู่พี่ อยู่ อ่า มาแล้ว ดูดิ Common บี ยู เอส ดี ผมลงกดราคาตัวที่ ต่ำสุดได้มาบน เอ้ย นี่มันสูงสุดนี่มา สูงสุดได้ลงมา เฮ้ย จริงดิ มีคนขาย <coughs> เท่านี้ก็มีอ่ะเนี่ย <coughs> ถูกจัดเลย ถ้ามันถูกมากไปผมก็ไม่ขายนะ ถือว่า สาร เก็บไว้ เป็นของที่ระลึกไป ดูดิครับ โอ้โห คอมมอน แต่ละคน ดูดิ อืม แล้วอะไรคนขายอ่ะ โอเค เสร็จแล้วอีกอันนึง ผมก็ว่าจะวางขาย วางขายดู เราก็พิมพ์ก่อน แล้วก็มาดูราคา อ่า เราก็มาไล่ราคา อืม ไล่ราคาอันนี้จาก นี่มันจากสูง ไม่รู้มันเรียงยังไงนะ <coughs> ต่ำไปสูงอยากสูงไปต่ำ มีไหมวะ แต่ผมก็ว่ามีคนซื้อไปเปิดลุ้นเยอะอยู่นะเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองหาราคาแล้วก็ไปขายก่อน ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ